สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกระเป๋าข้างหนัง PU นะครับ จะเป็นกระเป๋าข้างหนัง PU ความจุอยู่ที่ 32 ลิตรนะครับ งานจะมีตั้งแต่สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ จะมี 2 สีให้เลือกนะครับ จะเป็นกระเป๋าข้างหนัง PU พาดเบาะนะครับ สามารถใส่มอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ความจุค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ใบค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใส่สัมภาระค่อนข้างได้จะเยอะนะครับ จะเป็นสายพาดเบาะนะครับ สามารถใส่มอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ความจุต่อใบก็อยู่ที่ 16 ลิตรนะครับ หนังที่ใช้ทำก็จะเป็นหนัง PU นะครับ สวยงามทนทานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูงานใกล้ๆนะครับ ใบค่อนข้างจะใหญ่นะครับ สามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ